นะคะ มาตราแม่กบก็ยังอยู่ในบทที่สามใช่ไหมคะ
คะใช่ค่ะ
อ่าในบทที่สามเป็นมาตราตัวสุดท้ายของบทเรียนนี้ วันนี้เราจะมาดูว่าในมาตราแม่กบประกอบด้วยตัวสะกดอะไรบ้างนะกบลงท้ายด้วยบอใบไม้นะคะ
ปอปลา
แล้วแม่กบเขามีพยัญชนะตัวอื่นมาด้วยหรือเปล่า
มีค่ะ
นี่นี่นี่
อ่าทีนี้มาดูนะคะคำที่อยู่ในมาตราแม่กบ
นี่
คือคำที่มี มีอะไรบ้าง
บอ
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 ใบไม้
ใบไม้
ใบไม
ใบ้ไม
ปอปล
้
ปอปล
า
ปอ
ปอปลาพอ
า
ปอฟาน
ปาน
พานปอฟัน
พอสำเภาค่ะ
ฟันพอสำเภาค่ะ
พอสำเภา
อ่าเก่งมากค่ะ แม่กบคือคำที่มีบอใบไม้ขอโทษ เป็นตัวสะกดที่ตรงมาตรานะคะ แล้วมีเพื่อนมาด้วยคือ
ปอปลา
ปอปลา พอพาน
ไม่ตรงมาตรา
ฟอฟัน แล้วก็พอสำเภานะคะ
ข้อนี้จะไม่ตรง
ทั้งสี่ตัวนี้จะสะกดไม่ตรงมาตรานะคะ
ตรง
เดี๋ยวเราจะได้เข้าไปดูรายละเอียดข้างในนะอ่ะทีนี้ต่อไปนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูตัวอย่างคำที่อยู่ในมาตราแม่กบ ฟังคุณนี้ก่อนนะคะ คำที่หนึ่งอ่านว่า
ปลา
คาบ
ภาพ
ห้า
ภาพ
คาบ อ่ะ
ห้า
อ่า
สะกดว่า
ผมมีหมา
ค
อาบอ
ค่ะปอ
อ
ห้า
อาบออา
อา บอ คาบ นะคะคาบ
ค่ะ
คาบเป็นคำกริยานะคะ
ค่ะ
เป็นลักษณะแสดงอาการที่ใช้ปากข้างบนกับข้างล่าง
ค่ะ
จับหรือว่างับสิ่งของไว้หรือว่าเรียกว่าคาบไว้นะคะ
คาบ เหมือนมี
ทีนี้คำต่อไปคำว่า
อาบ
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 อาบน้ำเก่งมาก
น้ำ
ออาบอ
อา
อาบ
บ
นอเอานำไม้โท
นา อาม นา
น้ำนะคะ
โทน้ำ
น้ำ
คำว่าอาบมีบอใบไม้เป็นตัวสะกด
อาบน้ำ
มะกรูด
แสดงว่าอาบอยู่ในมาตราแม่ แม่อะไร
แม่
กบค่ะ
กบ
แม่กบ
แม่กบ
แล้วคำว่าน้ำอยู่ในมาตราแม่อะไร
แม่กบแม่กอกา
ไม
แม่กอ่กา
ตอนนี้ครูนี้ถามคำว่าน้ำนะ คำว่าอาบน้ำมีสองพยางค์มารวมกันเป็นหนึ่งคำ อาบอยู่ในแม่กบ น้ำอยู่ในแม่อะไร
กอกา
กอกานะคะ เก่งมากนะคะ อาบน้ำอ่ะทีนี้คำต่อไปคำว่า ระ
ระเบียบ
เบี
ระเบียบ
ยบ ระเบียบ รออะ ระ
ละ
บอเอียบอ
บอเอีย
เบียบระ
บ เบียบ
เบียบ
ระเบียบ
คำว่าระเบียบมีบอใบไม้เป็นตัวสะกด เป็นแม่กบตรงมาตรานะคะคำว่าระเบียบคืออะไร
ไม่กบ
ระเบียบก็คือกฎ
ระเบียบ ไม่
นะคะ
ไม่ยาก
ที่เราตั้งกันขึ้นมาในกลุ่มของเรานะคะ เพื่อให้การปฏิบัติงานปฏิบัติหน้าที่เป็นไปอย่างราบรื่น เช่น ถ้ามาโรงเรียนระเบียบของโรงเรียนก็จะต้องเป็นไงคะ
นิสัยดี
อ่าแต่งตัวตามกฎระเบียบของโรงเรียนนะคะ ผู้ชายนะคะไม่เอาเสื้อออกมาข้างนอกกางเกงใช่ไหม เด็กจะต้องใส่ถุงเท้าและรองเท้า ในสถานการณ์เมื่อมาโรงเรียนระเบียบอีกหนึ่งอย่างก็คือสวมอะไรคะ
แมส
สวมหน้ากากอนามัยนะคะ
ตอนนี้มันไม่สวมแมสอ่ะ
อันนี้เป็นกฎเป็นระเบียบที่ต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัดเลยนะคะอ่ะทีนี้คำต่อไปคำว่า
ตาภาพ
ข่าย
ตะขาบ ปออาตาขออาบอขาบนะคะอ่ะช่วงนี้หน้าฝนนะคะ
เคยเห็น บอ บอขา ขาบ
ยิ่งต้องระวังนะคะ ตะขาบนะคะ เป็นสัตว์ที่มีพิษ
ตอนนั้นผมอาบน้ำตาขาบมันออกมาจากรู
อ่านะคะ เป็นสัตว์ที่มีพิษนะคะอ่าเมื่อเราถูกตะขาบกัดแล้วก็จะทำให้เกิดการปวด
มีพิษร้ายแรงแต่ไม่ร้ายแรงเท่างู
นะคะเจ็บปวด บางคนก็จะแพ้พิษของตะขาบเลยนะคะอ่ามีพิษนะคะเป็นสัตว์มีพิษ
เขาไม่มีวันแพ้พิษค่ะมันชอบกินกิ้งกือเหรอ
อ่า ในหน้านี้เราจะสังเกตเห็นว่าเป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กบที่
ลูกกัดแขนไหมลูก
ตรงมาตรา
ทำไมยุงเยอะจัง
นะคะอ่าทีนี้ไปดูหน้าต่อไป
ไม่รู้แต่มันไม่กัด
ตัวอย่างคำต่อไปนะคะคำนี้อ่านว่า
ทูบค่ะ
ทูบ
ทูบ
ทออู
พออูปอ
ทู
ปอ
ทู
บ
นะคะ
ปอทู
ปอทู
คำต่อไปคำว่า
ทู
รูปภาพ
รูปภาพ
รออู
รออูปอ
ปอรูป
รูปพออาบอ
พอ อา
ภาพนะคะ
ภาพ พอ
คำต่อไปคำว่า
ภาพ
อืม
ยี
กีฬา
ยีราฟนะคะ
ราฟ
ยออี
ยอยี
ยี รออาฟอ
อ๋อพาสปอร์ตก็ร้อนเลย
ราฟ
ยีราฟ
ค่อย
อ่าคำต่อไปคำว่า ลาบ
ลา
พาสปอร์ตแม่น่ะ
นะคะ ลออาพอ
รออาพอลา
ลาบ ลาบตัวนี้ครูนี้พูดแล้วเมื่อวาน ลาบที่เป็นพอสำเภาตัวนี้คือ
โลกชาติ โลก
ลาภที่เป็นโชค
แบบโชคดีใช่ไหม
โชคลาภ
ภาษา
เออ ไม่แน่
ภาษาใต้ภาษาใต้อันนี้ภาษาใต้
วันนี้คุณพ่อคุณแม่บางคนอาจจะมีลาภตัวนี้ ถ้าเป็นลาภตัวนี้ ลอลิง ลอ อา บอใบไม้สะกด ลาบตัวนี้ก็คืออาหารชนิดหนึ่ง เช่น ลาบหมู ลาบเป็ด ลาบไก่ ลาบกานะคะลาบที่เป็นอาหาร
หมูล่าหมู วัวไม่ได้แล้วเป็นโรคเอออะไรนะ
ค่ะ
อ่าลาบวัว
ลัมปีสกิน
นะคะ
ปี
อ่ะ ทีนี้
ลัมปี
ให้เด็กๆสังเกตดูนะคะ
เป็นโรคลัมปี
ในหน้านี้เป็นคำที่อยู่ในแม่กบที่ตรงมาตราไหม
ไม่
ตรง
ค่ะไม่
ไม่ตรงนะคะไม่ตรงมาตรานะคะ
ตรงค่ะ
เป็นเพื่อนของบอใบไม้ เอาทบทวนอีกทีหนึ่งคำนี้อ่านว่า ท
ทู
ู รูปภา
รูป
พ
ค่ะ
ยีราฟ
ยีราฟ และก็ลา อ่ะ ทีนี้คำต่อไปนะคะ อ่ะ อันนี้เป็นอีกตัวอย่างคำที่อยู่ในมาตราแม่กบนะคะเป็นการทบทวนคำศัพท์ของเรานะคะ
กบ
คุณนี้เลือก อ่า เขาเรียกอะไร
มาตราแม่กบ
ม้าโพนี่เหรอ
มาโพนี่
อ่าเอาใจสาวๆห้องเรานะคะ
มาโ
ห้องปสองทับหนึ่งมีสาวๆเยอะ อ่ะ ทีนี้ต่อไป ไปดูตัวอย่างคำ อ่ะ ไม่ไป มาดูตัวอย่างคำนะคะ คำที่หนึ่งเช่นคำว่า
ยูนิคอร์น ตะตะ
ค่ะ
ตะขาบ พูดไปแล้ว ตะขาบเมื่อกี้ คำต่อไป
สิบ
สิบ
แปด
สิบแปด
สิบแปดนะคะ สิบแปด เป็นจำนวนนับนะคะ คำต่อไปคำว่า
เปีย
ตะเกีย
ค่ะ
เกียบ
บนะคะ คำต่อไปคำว่า
อาบน้ำ
อาบน้ำคำต่อไปคำว่า
อาบน้ำ
โอ
โอบกอดนะคะ คำต่อไปคำว่า
ดอกดอก
ดอก
ดอกป
ดอี
บ ปออีบอปีบ
ดอก ปี
ใครรู้จักดอกปีบ
ปี ดอก ดอก
ดอกปีบคืออะไร
ดอกปี
ก็คือว่าจิเอ่อ
ดอก คือใบอะไรเหรอ
ดอก
อ้าว แสดงว่ามาโรงเรียนไม่เคยสังเกตเลยใช่ไหมคะ
แสดงว่าเมื่อก่อนแม่ไม่รู้
ปีค่ะ
อ่า ดอกปีบ
มีแต่ยายพันรู้
เอาคุณนี้ถามก่อน
ดอกปีบ
โอ้
ดอกปีบสีอะไรคะ
สีขาว
สีแดง ขาว
หวี
สีขาวดอกมะลิ
ค่ะ
อืม
เหรอ
ดอกปีบสี
บ่
ค่ะ
ขา ว มีกลิ่นหอมนะคะ
หอม ดอกมะลิ
ถ้าใครสังเกตนะคะ
อืม
ดอกปีบจะมีหนึ่งต้นอยู่ที่หน้า
อยู่หัวสวนมัน
พาไปดูหน่อยพาไปดูหน่อย
โรงเรียนนะคะ
บ้านหนูก็มีค่
ดอกไม้
ฟุตบอล
ะ
นะคะ อยู่ติดสนามฟุตบอลเลยนะคะ ข้างหน้าห้องอนุบาลสามทับหนึ่งนะ
ดอกปีบ
ถ้าได้มาโรงเรียนเดี๋ยวสังเกตนะ คุณนี้เคยเห็นบางคนนะคะ ไปเล่นที่สนามฟุตบอลและเอาดอกของเขามาร้อยเรียงกันนะคะ มีกลิ่นหอม
มันหอมมากค่ะ
ใช่ค่ะ อ่ะ ทีนี้คำต่อไปนะคะ หน้าต่อไป ตัวอย่างคำต่อไป หน้านี้คำนี้อ่านว่า
ตาแม่กบ
คำสาปนะคะคำสาปคำสาปนี้ดีไหม
ไม่ดี
ไม่ดีนะคะ ส่วนมากถ้าคำว่าคำสาปหรือสาปแช่งมักจะเป็นคำที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ
ไม่ดี
คำสั่ง
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำใจให้รู้จักปล่อยวาง อย่ายึดติดนะคะ จะได้ไม่มีความทุกข์ใจเนาะ
คำสาปคืออะไร
คำต่อไปคำว่า
ยีราฟ
ยี ราฟคำต่อไปคำว่า
ทัพพี
ทัพ
ชพี
ทัพพี
ทัพพีทัพพีเป็นยังไงคะ
สัปดาห์ชูชีพวงศ์
ทัพพีเอาไว้ทอดอะไร
เอา ไว้ทอดทอดค่ะ
ตักเอาไว้ตัก ตัก
ใช่เหรอเอาไว้ทอดเหรอ
ทัพพีไว้ตัก ไว้ตัก เอาไว้ตักค่ะ
เอาไว้ตัก
อ่าทัพพีเอาไว้ตักนะคะ
ไว้ตัก ข้าวค่ะ
คุณครูนี้ลืมหยิบมาให้ดู ส่วนไออันที่บอกว่าเอาไว้ทอดเขาเรียกว่าตะหลิวนะคะ แบนๆเขาจะเรียกว่าตะหลิว
หลิว
ส่วนทัพพีมันก็จะมีร่องไว้สำหรับ
เป็นไงอยู่บ้านเยอะเลยจำได้แล้ว
รองในการตักน้ำนะ อ่ะคำต่อไปคำว่า
ค่ะ
สัปดาห์นะคะคำต่อไปคำว่า
สัปดาห์
ชมพูชีพ
ชูชีพนะคะ ถ้าเด็กๆสังเกตคำคำว่าคำสาป ยีราฟ ทัพพี สัปดาห์ ชูชีพ คำที่อยู่ในหน้านี้เป็นคำที่อยู่ในแม่กบไหม
ไม่สักตัวเลยค่ะ
ไม่
ไม่เลยเหรอ
ไม่ค่ะ
อยู่แต่ว่า
เอาไปอยู่ค่ะอยู
อยู่ค่ะ
่
อยู่แต่ว่ายังไง
อยู่หมดเลยว่าไม่เป็นตัวสะกดที่จริง
แต่ว่า หมดเลยค่ะ
อ่าเป็น
เป็นตัวสะกด
หมด
คำที่อยู่ในแม่กบแต่เป็นตัวสะกดที่
ปลอม ตัวสะกด
ไม่ตรงมาตรา
ปลอม
เข้าใจไหมคะ ไม่ตรงนะคะ อ่ะ ทีนี้หน้าต่อไป
เปิดบอกไปเล่น
อ่ะ จบแล้วตัวอย่างคำนะคะ เดี๋ยวคุณครูนี้จะให้เด็กๆฝึกอ่านคำอีกครั้งหนึ่งก่อนนะคะ แล้วจะให้เด็กๆทำงานนะคะ อ่ะ มาดูตัวอย่างคำ คำนี้ค่ะ อ่านพร้อมกัน
ภาพ
ค่ะ
ค่ะ
คำต่อไปค่ะ
อาบ
อา
อาบน้
เก่งมาก คำต่อไป
ำ ระเบีย
และเบีย
บ
ดู
ตะขาบ
อ่า ตะขาบ คำต่อไป
ระเบียบระเบียบ
ระเบียบนะคะ ส่วนมากเด็กๆอ่านได้นะ แต่ว่าจะยังเขียนไม่ค่อยคล่อง อ่า ทีนี้หน้านี้คำที่หนึ่งอ่านว่า
ทู
ผู้
บ
ทูบ คำที่สองค่ะ
ลูก
คำต่อไป
กีฬา
ยีราฟ คำต่อไปค่ะ
ลาบ
ลาบนะคะ เก่งมาก เอามาดูตัวอย่างอีกสองหน้า คำที่หนึ่งอ่านว่า
ตะขาบ
คำต่อไปค่ะ
ที่แปดแปด
ตะเกียบ
ดอก
ดอกปี
ปี ปี อาบน้ำ
อาบน้
โอบกอด
ำโอ
อ่าเก่งมากค่ะ ทีนี้ไปอีกหนึ่งหน้านะคะ คำนี้อ่านว่า
สกอตนี่แหละ
คำสา
คำสาปคำนี้ค่ะ
คำสาป
ยีรา
ยีราฟ
ยีราฟคำนี้ค่ะ
ทับที
ที
ทับที
อ่าคำนี้ค่ะ
สัป สัปดาห์
สัปดาห์คำนี้ค่ะ
ชูชี
ชู
พ
ชูชีพอ่าเก่งมากนะคะอ่ะแสดงว่าเด็กๆหลายคนนะคะ
ชี
ส่วนมากเข้าใจในเรื่องมาตราตัวสะกดนะคะหนึ่งแม่เกยสองแม่กบ
ยายยาย
วันนี้เป็นมาตราที่สามคือแม่กบใช่ไหมคะอ่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวคุณครูนี้จะให้เด็กๆทำงานนะคะทำงานทบทวนคำศัพท์นะคะ เพื่อที่จะให้เด็กๆจำได้